สำหรับใครที่มีอาการปวดหลังนะคะ วันนี้เมย์มีวิธีการผ่อนคลายหลัง เพื่อให้เราปวดหลังล่างน้อยลงนะ เริ่มจากท่า Cat and Cow ค่ะ อันนี้คือเป็นท่า cow นะคะ and and อันนี้โค้งหลังโก่งสะบัก ท่าแมวโกรธค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้อง หายใจออกโก่งสะบักคางชิดอกค่ะ ทำแบบนี้ประมาณ 5 รอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออกโก่งสะบักคางชิดอก จากนั้นนะ ถ้าเราครบ 5 รอบแล้ว ไต่มือไปด้านหน้าค่ะ ประมาณ 2 สเต็ปเลย แล้วก็พับลำตัวลงค่ะ สังเกตว่าหัวเข่ากับสะโพกจะอยู่ในแนวเดียวกันเนาะ จากนั้นสไลด์ลำตัวมาด้านหน้า วางหลังเท้าราบนะคะ กดให้แน่นเลย ขมิบก้นเนาะ และแอ่นลำตัวขึ้น เชยคางมองไปด้านหน้า แล้วกลับมาถอยสะโพกกลับมาค่ะ วางตั้งส้นเท้าไว้ แล้วก็เอาคางวางพื้น ท่านี้ช่วยเรายืดสะบักทั้งสองข้างด้วยนะคะ ทำแบบนี้ประมาณ 5 ครั้งเหมือนกันเลย แอนอกขึ้นไปเชยคางขึ้นนะคะ อย่าลืมขมิบก้นนะ หลังล่างเราจะได้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่ลงหลังล่างมากเกินไป แล้วก็พับลำตัวก้ม เอาคางวางนะคะ ทำแบบนี้ประมาณ 5 รอบเหมือนเดิม ป่ะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะ หย่อนท้องแอนหลังเชยคาง ศอกตึงๆเลยค่ะ จะรู้สึกถึงการยืดหลังล่างเต็มๆเลยเนาะ เชยคางทำให้เราได้ยืดส่วนของคอเราด้วยนะคะ แล้วก้มพับลำตัวลงค่ะ จะไม่ตั้งส้นเท้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเราเลย แต่ว่าหลังเท้าเราต้องเหยียบแน่นๆเลยนะ อันนี้ก็เชยคางนะ สังเกตว่าแขนเมย์จะตรงเลยค่ะ อย่าลืมเอาคางวางนะคะ เป็นการยืดสะบักนะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ ยืดหลัง ยืดหลัง สังเกตว่าหน้าท้องเราได้แอนด้วยนะคะ เป็นการยืดเหยียดหน้าท้องเราด้วยเนาะ ช่วยสลายไขมันหน้าท้องได้ดีเลยนะคะ เป็นการยืดเหยียดหน้าท้องนะ โอเค เมื่อเราทำครบแล้วค่ะ เราก็หมอบกับชายโพสหรือท่าเด็กหมอบได้เลย ลองทำวนแบบนี้อีกสัก2รอบนะคะ